คุณผู้ชมครับงานใหญ่ประจำปีด้านการลงทุนนะครับเป็นมหกรรมที่ทุกคนรอคอยนั่นเองก็คือ SET in the City 2022 นะครับซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นครั้งแรกที่จัดควบคู่กันแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นั่นเองนะครับรายละเอียดของงานที่น่าสนใจวันนี้เราได้เรียนเชิญทางผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้ากลุ่มงานการตลาดดิจิทัลและช่องทางการลงทุนและหัวหน้ากลุ่มงานการตลาดผลิตภัณฑ์และผู้ลงทุนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณปิยาภรณ์ ครองจันทร์มาคุยกับเรานะครับสวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสุจิรัตน์คุณสุตาค่ะ
ครับก่อนอื่นถามภาพรวมของงานก่อนครับ SET in the City ปีนี้ปี 2022 ความน่าสนใจของงานเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับ SET in the City 2022 ในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราได้มีการปรับรูปแบบกิจกรรมนะคะ อย่างที่คุณสุทธิวัฒน์บอกไปแล้วว่าเรามีการจัดควบคู่กันนะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ปีนี้เองค่ะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องบอกว่างาน SET in the City เนี่ยเราเป็นกิจกรรมแห่งปีสำหรับผู้ลงทุนนะคะ ที่เราจัดกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วก็ทิศทางการลงทุนนะคะ แล้วก็อัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็บริการใหม่ๆนะคะ ให้กับผู้ลงทุนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในปีนี้เราก็เลยมาในแนวคิดที่ว่าค้นหาโอกาสใหม่ให้คุณลงทุนอย่างมั่นใจในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ เพื่อที่
ครับ
จะมาอัปเดตข้อมูลกันนะคะ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมีข้อมูลไปวิเคราะห์ แล้วก็มีแนวทางในการช่วยตัดสินใจ แล้วก็ปรับแผน ปรับพอร์ตลงทุนกันในปีหน้าด้วยนะคะ
ค่ะก็วันนี้เองนะคะก็ถือว่าคนเนี่ยจับตาเพราะว่าในงานเห็นว่ามีกูรูมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการลงทุนมากมายเลยที่จะมาให้ความรู้กันด้วยเนี่ยอยากให้พูดถึงไฮไลท์กันหน่อยว่าพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้
อืม
ค่ะก็ต้องบอกว่าตลอดทั้ง2วันนะคะ เราจัดเต็มนะคะ ทั้งสัมมนาแล้วก็เวิร์กช็อปเพื่อมือใหม่นะคะ แล้วก็อย่างในรายละเอียดงานสัมมนานะคะ อย่างช่วงเช้าของทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ จะมีสัมมนานะคะ ที่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์แนวโน้ม แล้วก็ทิศทางการลงทุนนะคะ ให้ผู้ลงทุนไม่ตกเทรนด์ในการลงทุนนะคะ โดยที่เราเปิด session ด้วยการอัปเดตเศรษฐกิจ แล้วก็จับทิศลงทุนในปี 2023 นะคะ แล้วก็เรายังมี session วันเสาร์อีก session หนึ่งก็คือเรื่องของการปรับพอร์ตจัดทัพรับดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์ช่วงเช้านะคะ สัมมนาเนี่ยก็ยังน่าสนใจเพราะว่าเรามีเรื่องของการวิเคราะห์เจาะธีมเด่นเทรนด์เติบโตนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการเปิด roadmap สู่การลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่านอกจากสัมมนาในช่วงเช้าที่น่าสนใจแล้วเนี่ยช่วงบ่ายนะคะ ทั้ง2วันเนี่ยเราก็ยังมีอีก6เวิร์กช็อปนะคะ เข้มข้นให้กับนักลงทุนมือใหม่นะคะ แล้วก็เราเชิญวิทยากรผู้รู้จริงเนี่ยมาสอนแบบ step by step นะคะ ในแต่ละเรื่องให้ด้วยนะคะ อย่างช่วงบ่ายของวันเสาร์นะคะ เราก็จะมีอีก3เวิร์กช็อปก็คือ อันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสอนมือใหม่นะคะ ลงทุนออนไลน์เทรดให้เทรดได้ใช้เป็นนะคะใช้เครื่อง
ครับ
ค่ะ
มือให้เป็น แล้วก็มีเรื่องของเวิร์กช็อปการสร้างพอร์ตลงทุนนะคะทำเองได้นะคะ ไม่ต้องง้อเซียนนะคะ แล้วก็เวิร์กช็อปสุดท้ายของวันเสาร์เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเปิดตำราหาหุ้นฉบับมือใหม่นะคะสไตล์ KFC นะคะพี่กวีสุกิจเกษมนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อย่างเวิร์กช็อปในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดสูตรลงทุนนะคะ หุ้นต่างประเทศเทรดอย่างมืออาชีพนะคะ แล้วก็เรื่องของสร้างโอกาสทำกำไร ในกราฟเทคนิคนะคะ กับ Wave Rider แล้วก็ session สุดท้ายนะคะ ปิดสัมมนา SET in the City ปีนี้ก็คือเรื่องของการสอนเทรด TFEX FX นะคะแบบ
ครับ
ค่ะ
step by step ด้วย MT4 จะเห็นว่าเรามีการจัดเต็มทั้งสัมมนาแล้วก็เวิร์กช็อปตลอดทั้ง2วันนะคะ
นะครับ
แล้วก็ นอกจากสัมมนาแล้วแล้วก็เวิร์กช็อปแล้วเนี่ย ในงานตลอดทั้ง2วันนะคะ เราจะมีการรวมตัวกันมากที่สุดในครั้งเป็นครั้งแรกของปีนี้ด้วยนะคะ ของบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำนะคะ
ค่ะ
23 แห่งที่จะมาให้คำปรึกษา แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็วางแผนการลงทุนรวมทั้งให้บริการเปิดบัญชีกับผู้ลงทุนในงานด้วยนะคะ
ครับและที่สำคัญมีโปรโมชั่นต่างๆในงานด้วยนะ
อืม ค่ะ
ฮะอยากให้เชิญชวนคนที่ร่วมงานครับสามารถที่จะ ไปร่วมงานได้ยังไงบ้างรวมทั้งถ้าใครลงทะเบียนจะได้รับสิทธิประโยชน์ยังไงบ้างด้วยครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากจะมาร่วมงาน SET in the City 2023 นะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ setinvestnow.com นะคะ /setinthecity นะคะ เราเปิดรับลงทะเบียนในตอนนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นมาร่วมกิจกรรมในงาน หรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อดูออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะรับสิทธิพิเศษนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะมี SET Smart นะคะ เข้าให้ใช้ฟรี 3 เดือนนะคะ สามารถดูข้อมูลการลงทุนย้อนหลังได้ 5 ปีนะคะ แล้วก็เราจะมีการสรุปรวมนะคะ เอกสารสัมมนาแล้วก็เวิร์กช็อปจากทุกหัวข้อให้นะคะ แล้วก็ยังมีของที่ระลึกนะคะ จาก Set Invest Now ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่มาในงานนะคะ แล้วก็มาทำธุรกรรมภายในงานนะคะ ทุกการเปิดบัญชีเนี่ยเรามีของที่ระลึกให้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีบัญชีลงทุนมาก่อนนะคะ เราก็มี voucher มูลค่า 100 บาทให้สำหรับท่านที่เปิดบัญชีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนว่าในงานเนี่ยนอกจากมาร่วมสัมมนามาร่วมเวิร์กช็อปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าท่านมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามกับ ผู้ให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์โบรกเกอร์อนุพันธ์นะคะ ทั้ง 23 แห่งรวมทั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราเองเนี่ย
ครับ
เราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปพร้อมให้บริการกับทุกเรื่องนะคะ เรียกว่ามางานนี้งานเดียวครบจบนะคะ ทุกเรื่องลงทุนนะคะ
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณปิยาภรณ์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นมหกรรมใหญ่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ SET in the City 2022 นะครับ แล้วถ้าใครลงทะเบียนไปก่อนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ด้วย น่าสนใจนะโดยเฉพาะ SET Smart นะ ถ้าใครเป็นนักลงทุนห้ามพลาดเลยนะ
ค่ะ
เครื่องมือนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ งานจะมีขึ้นวันเสาร์และอาทิตย์นี้ 10 โมงเช้าจนถึง 17 นาฬิกาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ไปรับชมได้นะคะ ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ถนนรัชดาภิเษก MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมประตูที่ 3 แล้วก็ย้ำช่องทางลงทะเบียนล่วงหน้ากันอีกครั้งนะคะ ทาง setinvestnow.com/setinthecity ค่ะ